สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะคะ วันนี้มีรถหน่วยงานปลดระวางมารีวิวให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ได้เป็นแบรนด์หลักอย่างโตโยต้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น TOYOTA CAMRY นะคะ 2.0 ตัว G ปี 2020 เลย แล้วราคาค่าตัวของเขาดีมากๆเลยนะ ราคาเพียงแค่ 689,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยนะคะพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ หากใครชอบนะคะ หรือว่าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะสำหรับด้านหน้านะคะคันนี้นะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้นะคะ มีหลอดไฟสวยๆมาให้แบบนี้เลย เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีมาให้สวยๆเลย แล้วก็กระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะ สีโครเมียมสวยๆเลย ช่องรับลมนะคะ สวยๆแบบนี้ รายละเอียดด้านข้างตัวรถนะคะเหลี่ยมสันคมชัดนะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ลูกค้า นี่สภาพรถสวยๆเลย รถเดิมบางทั้งคันเลยนะ สีเดิมๆเลยลูกค้า คันนี้ก็จะได้เป็น ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะ ได้ยางขอบ 16 เลยได้ล้อแม็กขอบ 16 เลยนะคะ กระจกมองข้างนะ พับและปรับไฟฟ้านะคะ นี่สวยๆ เมื่อเปิดนะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลย ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลย ตัวเบาะนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย แล้วมาดูที่แผงประตูก่อน มา เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันเลย แล้วเราเริ่มที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้า กระจกปรับลงออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะ นี่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ
Plus สมัครฟรีไม่ต้องซื้อบัตรพิเศษ จ่ายผ่าน Xpro Wallet รับแต้ม Blue Plus คูณ 2 ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน
พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงได้เลยนะ นี่ควบคุมได้จริงๆนะคะ ลูกค้าดู รับสายวางสายได้หมดเลย มีทั้ง cruise control ให้นะคะ เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ 179,000 กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลย หน้าจอนะคะก็ได้เป็นแบบ touch screen นะ แล้วก็ได้เป็น แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบนะคะ มีแท่นรองชาร์จไร้สายมาให้เรียบร้อย คอนโซลด้านหน้าหรูหราเลย ตัดลายไม้สวยๆ แล้วดูหัวน็อตนะคะ เดิมๆ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีไขนะ เดี๋ยวดูที่ฝาประตูฝั่งนี้ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าใหม่ๆเลย สติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะ นี่สวยๆ ภายในสวยๆเลย มาดูในส่วนของห้อง ผู้โดยสารกันต่อเลยดีกว่า ตัวเบาะนะคะก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะลูกค้าแอร์ตอนหลังนะคะมีมาให้2ช่องแบบนี้เลยมีถาดรองเท้าไปให้เรียบร้อยนะคะพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยนะของ Camry นี่หัวน็อตเดิมๆนะคะไม่มีแกะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะคะได้กระจกแท้เดิมทุกบานของ Toyota แล้วยังมีที่บังแดดมาให้แบบนี้เลยนี่ที่บังแดดเรามีมาให้ครบ สวยๆเลยคันนี้มาชมด้านท้ายกันต่อเลยนะ ด้านท้ายคันนี้นะคะก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะมีให้4จุดมาพร้อมกับกล้องมองหลังติดตัวรถมีให้เรียบร้อยนะคะไฟเบรกดวงที่3ก็จะอยู่ตรงนี้ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันต่อเลยนะคะพื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลยนะ เบาะแถวตอน2นะคะสามารถเปิดเอื้อมมือมาหยิบของด้านหลังได้เลย สามารถเอื้อมมือมาหยิบของด้านหลังได้เลยนะ แล้วตัวอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เราก็มีให้ครบเลย เรามีให้ครบเลยนะคะลูกค้ารอยซีลเดิมโรงงานนะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะลูกค้าขาอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะ เตรียมสันตัวรถฝั่งนี้คมชัดนะคะนี่ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแบบหนักเลย รับประกันรถโครงสร้างเดิมนะ แล้วดูตัวเบาะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะตัวเบาะ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าแล้วหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไข สภาพสวยเลยคันนี้นะได้รถปี 20 ด้วย Camry นะคะคันนี้ 2.0 เป็นตัวเบนซินล้วนนะ นี่เบาะ ไม่มีขาดนะคะลูกค้า หัวน็อตเดิมนะคะแผ่นเพจนะสติกเกอร์มอกนะคะอยู่ครบหมดคอนโซลด้านหน้าสวยๆไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย มาเดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะ เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะลูกค้าเป็นตัวเบนซินล้วนนะรถไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะคะลูกค้าสภาพห้องเครื่องคือสะอาดมากๆนะคะไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะรอยแต้มสีเดิมโรงงานนี่สวยๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะคะเบ้าโช้คนะนี่ ใช้งานยังได้ดีๆอยู่เลยนะดูคันด้านหน้านะคะไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุเลยแล้วหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะแผ่นฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะลูกค้าสติกเกอร์ต่างๆนะคะอยู่ครบหมดทุกจุดเลยนี่โดยรวมห้องเครื่องคือสวยมากๆนะคะคันนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ได้เป็น TOYOTA CAMRY นะคะ 2.0 ตัว G ปี 2020 นะคะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 689,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ อาจออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ลูกค้า แล้วดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หากใครสนใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดตัวรถคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เซลออม เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ